สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นรากรแสนศิลาครับผมในตำแหน่ง CEO นะครับของ Namin For V Clinic แล้วก็ดูแลเฉพาะในเรื่องของ For V Clinic ที่เป็นฝั่งในการปรับรูปหน้าศัลยกรรมความงามนะครับโดยเปิดมาได้ถึง 6 ปีแล้วครับ ครับผม For V Clinic นะฮะตามสโลแกนของตัวโลโก้เลยก็คือการดูแลด้วยใจครับสิ่งแรกเลยเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาได้สัมผัสนะครับกับ For V Clinic จะรู้สึกถึงความอบอุ่นและก็การดูแลเหมือนคนในครอบครัวครับเพราะเราเน้นการดูแลรักษาตามจริงไม่ได้เน้น hard sell ไม่ได้เน้นขายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ signature ของ For V Clinic ก็คือการปรับรูปหน้าที่ปรับรูปหน้าแบบองค์รวมนะครับทั้ง Botulinum Toxin นะครับสลายไขมันนะครับยกกระชับ lifting นะครับแม้กระทั่งการศัลยกรรมเสริมจมูกและก็เสริมคางเพื่อให้รูปหน้าได้สัดส่วนที่ดีที่สุดในบุคคลนั้นๆดูแลแบบองค์รวมนั่นเองครับเราจำเป็นต้องมีการใช้ระบบติดตามการรักษาเพื่อแจ้งเตือนการนัดหมายนะครับแม้กระทั่งนะครับลูกค้าสามารถเช็คคอร์สที่เหลือได้ด้วยนะครับเพื่อแต่ละเคสแต่ละครั้งการติดตามแต่ละรอบนะครับมีความสำคัญมากๆเพื่อที่จะให้ต่อเนื่องเราก็จะมีตัวระบบนี้เข้ามาช่วยครับเป็นกลุ่ม digital solution นั่นเองครับ ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มีระบบที่เป็น digital solution เนี่ยเราจะเจอปัญหาในเรื่องของการติดตามการรักษานะครับที่เป็นระบบการเขียนในปฏิทินนะครับซึ่งจะเกิดปัญหาขึ้นก็คือการหลุดของกลุ่มที่ติดตามการรักษาไม่ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแจ้งเตือนนะครับหรือแม้กระทั่ง ระบบของการแจ้งคอร์สที่เหลือเวลากลุ่มลูกค้าโทรมาติดตามว่าเหลือคอร์สกี่ครั้งนู่นนี่นั่นนะครับเราจะไม่สามารถเช็คได้ทันทีเพราะว่าต้องอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าต้องอยู่ที่คลินิกเท่านั้นทำให้เราไม่สามารถตอบลูกค้าได้ในทุกเวลานะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความรวดเร็วในการให้ข้อมูลของผู้บริการค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่าลูกค้าต้องการข้อมูลอย่างรวดเร็วและทันทีและเพื่อที่จะเข้ามาคลินิกได้เร็วเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถตอบเขาได้ครับมันก็จะถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ปิดการขายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ครับผมก็เปิดใจใช้ครั้งแรกนะครับและถึงปัจจุบันนี้เลยก็คือการใช้ CRM ของใส่ใจนะครับของ BUZZEBEES นะครับตัวนี้ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการคอร์สนะครับการตัดคอร์สต่างๆที่เหลือให้นะครับแล้วก็ระบบการนัดหมายอันนี้สำคัญมากๆครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนไปที่ลูกค้าถึงเวลานัดหมายนะครับ แล้วก็ระบบการเก็บสะสมแต้ม ซึ่งตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการทำแบรนด์ loyalty ได้ดีนะครับ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ต้องการที่จะสะสมแต้มแล้วเราก็จะมีของสัมมนาคุณให้ด้วยครับ ส่วนนี้ก็จะทำให้ตอบโจทย์มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีด้วยครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คมาดูคอร์สว่าคลินิกมีคอร์สอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะได้เตรียมตัวนะครับเข้ามาใช้บริการได้อีกด้วยครับและสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการเก็บข้อมูลนะครับทั้ง before after นะครับในเรื่องของการทำเคสต่างๆด้วยครับก็ถือว่าค่อนข้างจะครอบคลุมในเรื่องของการใช้งานจริงครับในมุมมองของการทำงานตั้งแต่ยังไม่มี Digital Solution ตรงนี้เข้ามาเนี่ยนะครับตัวพนักงานก็จะมีความยุ่งยากนะครับแล้วก็จะมีหลายแผนกด้วย เพื่อที่จะต้องมาช่วยกันดูนะครับช่วยมา remind ลูกค้าช่วยมาติดตามนะครับซึ่งแน่นอนครับ Human Error ก็จะมีความที่จะคลาดเคลื่อน แล้วก็หลุดนัดของกลุ่มลูกค้าได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้พอมีระบบเข้ามาช่วยก็เหมือนมีคนคนหนึ่งหรือคนหลาย ๆ คนด้วยซ้ำนะครับที่จะมาช่วย remind ลูกค้าให้แทนเราได้นะครับมาช่วยเช็คคอร์สแทนเราได้ด้วยว่าเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง ลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องโทรเข้ามาสอบถามโอเปอเรเตอร์เราด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาสามารถเช็คได้จากตัว ไลน์เขาได้ครับ ครับผมก็ BUZZEBEES นะครับก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำแบรนด์ loyalty นะครับแล้วก็ทำให้กับหลาย ๆ ธุรกิจด้วย หนึ่งในนั้นก็คือคลินิกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับทั้งระบบตัดคอร์สระบบนัดหมายนะครับแล้วก็สะสมแต้มให้กับลูกค้าเราด้วยนะครับทำให้เราลดจำนวนคนในเรื่องของการ follow up กลุ่มนี้ได้ แล้วก็ทำให้หน้างานนะครับเรามีคนมาช่วยดูแลลูกค้า take care ลูกค้าได้ดีมาก ๆ ยิ่งขึ้นทำให้การทำธุรกิจถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อน แล้วก็ทำธุรกิจง่ายขึ้นครับ ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากเข้าปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ระบบนี้ก็จะสามารถที่จะสร้างนัดหมายได้โดยตัวของลูกค้าเองนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้ามีเป็นลูกค้าเดิมมีแพ็กเกจอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าก็สามารถเช็คแพ็กเกจได้ด้วยนะครับ ว่าเขามีคอร์สคงเหลือแล้วเขาต้องการนัดหมายเข้าไปวันไหน แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ต้องการปรึกษาการใช้บริการ แล้วก็สามารถติ๊กช่องปรึกษาผู้ใช้บริการ แล้วก็นะครับเลือกวันเข้าบริการได้เลยนะครับก็สมมุติว่าเราจะนัดหมายวันศุกร์ที่ 24 ไว้นะครับ เวลาก็สามารถเลือกตามสล็อตเวลาได้ เพราะว่าเราก็จะมีช่วงเวลาให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ สิทธิพิเศษตรงนี้ครับก็จะคะแนนที่ได้รับนั่นเองนะครับนี่ผมได้เป็น 1,150 คะแนนนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เป็นสิทธิพิเศษบ้างนะครับ ของเราก็จะมีการแลกนะอันนี้คือแลกแต้มไปแล้วนะครับแลกแต้มก็คือ ได้รับ packaging ของแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับแล้วก็ hand spray ต่างๆนะครับก็จะมีให้แถม นะครับก็จะมีพวกกลุ่มอนาคตก็จะมีพวก เป็นส่วนลดใช้คะแนนเป็นส่วนลดเงินสดนะครับในคลินิกนะครับเพื่อแลกรับบริการต่างๆอันนี้ครับก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือการทำ Digital Solution ก็คือระบบติดตามการรักษานะครับระบบนัดหมาย ระบบตัด cost ต่างๆเนี่ยถือว่ามีความสำคัญกับคลินิกครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องติดตามการรักษาอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีระบบเข้ามาช่วยครับเราก็จะทำให้เราลดจำนวนคนนะครับทำให้เรามีพนักงานนะครับมาดูแลหน้างานหน้าร้าน แล้วก็โฟกัสที่การทำงานกับลูกค้าได้มากขึ้นครับ